ตามแป๊บ
พี่นุชแชร์ไปสองลิงก์เลยปะ
ใช่ใช่ใช่ มันยังไม่มา
นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเรานะคะ น้องปูเป้ น้องแนท น้องหญิงนุชนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของเราก่อนละกันวันนี้ เสียงอันคุ้นเคยทำพื้นอีกแล้ว ไม่ใช่นะ รีโวมีหลายคันนะคุณพี่นะ อยากดูคันไหนวันนี้แคปหน้าจอทักบ้านเขียวมาเลย หรือว่าคอมเมนต์ใน YouTube มาได้นะคุณพี่นะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของเราและเราเราก่อน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย
เสียงที่คุ้นเคยกลับมาอีกแล้ว
ใช่ เสียงดูดลมเสียงดังๆนะจ๊ะ รถสวยๆ สภาพพร้อมใช้งานนะ วันนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะ รัวหัวใจมาให้หน่อย คอมเมนต์เป็นเพื่อนกันหน่อยนะคุณพี่นะ รัวหัวใจคอมเมนต์เป็นเพื่อนกันมาหน่อย นี่ รถของเรามีเยอะมากๆ อยากดูคันไหนคอมเมนต์มานะจ๊ะ อยากดูคันไหนคอมเมนต์มาได้ รถสวยพร้อมใช้งานทุกคันนะ อ่า วันนี้น้องเป้กับน้องนุชจะพาไปดูคันไหนคะ
เดี๋ยวไปกดแชร์ก่อนนะคะ
โอเค
มีคนแชร์หลายช่องทางมากๆเลยนะคะ
อ่า แชร์หน่อยช่องทางไปเลย เปิดด้วย
รอแชร์ก่อน
ร็อกโคสีดำคันก็ไม่ใช่ คันนี้เป็น Prerunner Prerunner สีดำ ใครตามหาอยู่คุณพี่วันนี้มาแล้ว ไม่ได้ยินหรอก
ไม่ได้ยินนะคะ ให้เขาพูดคนเดียว
ลืมลืม
นะคะเดี๋ยวเปิดด้วยคันนี้เลย เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะใครเข้ามาแล้วรบกวนนิดนึงนะพี่นะขอจอขอใจเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะพี่นะ
อ่า ถูกต้อง
เดี๋ยววันนี้เปิดด้วยเจ้าสีดำคันนี้เลยลูกค้าขารถสวยๆนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ได้
มีเสียงไหม
เสียงไม่เข้าค่ะ เสียงโรงเรียนชัดมาก
ไมโครโฟน อ้าว ดูจับจับโทรศัพท์บนสิ เดี๋ยวลองดูนะคะ ฮัลโหลค่ะทดสอบทดสอบ
ได้ยินไหมคะ
สวัสดีค่ะ
test
เสียงเข้าไหม
หนึ่งสองสาม test test
มาไหมดีมันเสียงได้คนเดียว
เข้าไหม
โอเค กลับมาแล้ว
อ่ากลับมาแล้ว
อ่ะเอามาเรียบร้อยแล้ว
เสียงเรากลับมาแล้ว
นะ เดี๋ยวเปิดด้วยคันนี้เลยลูกพี่ นี่ สวยๆเลย คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม ใช่ ได้เป็นเกียร์ manual มา ใครถามหาหน้าโฉมล่าสุดนะคะ พี่หนวดของเราเนาะ แต่ว่าอยากได้ความเป็นเกียร์ธรรมดา วันนี้เดี๋ยวจัดเจ้าคันนี้ให้เลยลูกค้าขา นี่ น้องเป็นตัวอะไรนะ พี่นุช
อันนี้น้องได้เป็นเกรดตัวมิดนะพี่นะ ยางใหม่มากสี่เส้นไปเลยนะคะ ได้หน้ารีโวดีด้วยพี่ ตัวรถสีดำใครชอบสีนี้นะคะ ใครหาสีนี้แล้วเป็นเกียร์เขาเรียกว่าอะไรเกียร์ธรรมดาแล้วพี่เนาะแล้วเป็นเกียร์ตัวมิดหน้านี้นะรีบเลยนะคะ
จ้า
เพราะว่ามาไวแล้วก็ไปไวมากๆ แต่ถ้าชอบออโต้ออโต้เรามีหลายคัน แต่เกียร์ธรรมดาเรามีคันนี้นะคะ ที่เป็นเกียร์ตัวมิดส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก
อ่า
เอ็น ทีเข้ามาเนาะแต่คันนี้ได้เป็นเกียร์ตัวมิดนะพี่นะ
ไม่
ถ้าสนใจทักบ้านเขียวได้เลย บ้านเขียวนะคะ เดี๋ยวนี่เราหาวิช่องทางการติดต่อก่อนเดี๋ยวเรา เรา
บ้านเขียวของเราต้องหาต้องคอมเมนต์เอง
บ้านเขียว เดี๋ยวเราให้แคปรูป
แคปรูปมานะแล้วคอมแล้วค้นหาด้วย ไอ ดี at S C S สี่ห้าหกมานะ
นี่ ไอ ดี ของเรา ไอ ดี ของเรานะพี่นะ
นี่
ไอ ดี นี้นะคะ
เห็นไหม
at s c s สี่ห้าหก แอดมาเลยพี่ ทักบ้านเขียวมาได้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราหาป้ายมาไว้ให้นะคะ วันวันนี้ก็อุปกรณ์ยังไม่พร้อมเท่าไหร่
ใช่แล้ว เดี๋ยวรอไลฟ์ต่อไปนะคุณพี่นะ
เนาะ ใช่ นี่ แอดมาได้
จ้า
at s c s สี่ห้าหก บ้านเขียวนะพี่ทักมาได้เลยนะคะ
เราไป
ทั้งทั้งสองช่องทาง
ดูความหล่อภายในกันก่อน
ใช่ ขอราคาพี่ธงชัย พี่ธงชัยจากตตบอกว่าขอราคา อ่ะคันนี้พาราเจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท พี่คันนี้ตัวมิดไม่น้อยมาก ให้เดี๋ยวให้น้องแนทพาดูภายใน คันนี้ภายในสวยมาก สวยกริบมากนะคะ นี่ แล้วดูนี่เริ่มด้วยเบาะนะคะ คันนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะพี่นะ สภาพสวยมากแล้วเบาะเป็นเบาะหนังรอบคันด้วยนะคะ นี่เนียนๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัดมาที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นหุ้มหนังมัลติฟังก์ชันเลขไมล์แค่ สามหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นคุณพี่ เลขไมล์ สามหมื่นห้าพัน โล รถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนี้นะนี่เข้าศูนย์เช็คระยะแล้ว มีใบเข้าศูนย์ไว้ห้อยไว้ให้นะคะ ทุกคันเลยที่เป็น warranty ศูนย์นะ และคันนี้ดูจอ จอตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปนะคะ จะมีเฉพาะในเกรดตัวมิดตัวไฮแล้วก็ตัวล็อกโคเลยนะพี่นะ
ตัวท็อป
นี่เฉพาะตัวท็อปเท่านั้น และคันนี้ได้กล้องถอยหลังด้วย แอร์มือหมุนนะคะ แต่รับประกันความเย็นความฉ่ำนะคะ ฉ่ำๆแน่นอนนะพี่นะ
สวยๆเลย
นี่คันนี้ได้เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ขับสองนะ มี eco mode power mode ให้นะคะ เดี๋ยวขออ่าน
มีแบบจัดเต็มเลย
ใช่ ขออ่านคอมเมนต์ในตอตอนะพี่นะ พี่เขาบอกว่าผ่านโปรสี่เดือน ผ่อนโทรศัพท์ห้าเดือน พี่แอดบ้านเขียวมาเลย แอด เอส ซี เอส สี่ห้าหก พี่แอดบ้านเขียวมาเลย
ก็คุยกันนะคุณพี่นะ
นี่พี่ แอดบ้านเขียว พี่แอดบ้านเขียวมา เดี๋ยวคุยหลังไมค์
แอบนี่นะ S C S สี่ห้าหกแล้วทักมาเลยนะคุณพี่นะ
ใช่ ทักมาเลย พี่ทักมาเลย แอดมาพี่ มาคุยรายละเอียดหลังไมค์ได้นะคะ อย่าลืมแอดมานะพี่นะ แล้วก็พี่ที่หากระบะแคบเกียร์ออโต้โตต้ามีพี่เอาเอาสีอะไร เอาตัวเตี้ยหรือตัวสูง พี่แอดมา นี่
มีเยอะนะคุณพี่นะ
ใช่ให้พี่เขาแอดก่อน
แอดมาเบอร์นี้
พี่แอดมาพี่แอดบ้านเขียวเลย
at S C S สี่ห้าหกนะ
ใช่นะ แอดมาเลยพี่ S S C S สี่ห้าหกนะคะ S I S C S สี่ห้าหกนะพี่นะ แอดมาเลยนะคะ รถมีเยอะนะจ๊ะ
สี่ห้าห ให้ชมเยอะมาก
ใช่แล้ว
มากันต่อด้านหลังค่ะคุณปูเป้
เป็นยังไงบ้างคันนี้ สวยไหม
สวยปิ๊งเลย
สวยจริงๆนะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังและดูสภาพเบาะหนังด้านหลังสิลูกค้าขา
เบาะหนังไม่ได้ผ่านการบรรทุกหนัก
<laughs> ไม่ใช
เบาะ พ่อนางไม่ได้ผ่านการนั่งนั่งแร่
ใช
ง
ใช้งานหนักนะคะ
นี่นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูด้านบนสิ โอ้โห ไม่มีรอยยัน ไม่มีรอยเจิมเลยนะลูกค้านะ กับเจ้าคันนี้ บอกเลยว่ารับรองว่าสวยจริงๆนะคะ ไปออกป้ายแดงในวันนั้น ราคาเท่าไหร่นะ
ป้ายแดงวันนั้นเท่าไหร่เนี่ย
เออ
หนึ่งล้านทอนสองพัน
อืมอันนั้นออโต้นะคะก็
อยู่ประมาณแปดแสนปลายๆเก้าแสน
ใช่เก้าอยู่ประมาณเก้าเก้าเก้าต้น
ประมาณนั้น อ่าประมาณเก้าต้น
อยู่ประมาณเก้าต้นออโต้อยู่เก้าปลายพี่
ประมาณนั้น นี่
วันนี้เหลือเจ็ดหนึ่งห้าปีสองพันยี่สิบสามนะไมล์สามหมื่นห้าพันโลนะคะ
ใช่
แอดมาเลยมีพี่ท่านหนึ่งแอดมาแล้วพี่อย่าลืมนะแอดมาแล้วส่งมาเลยว่าได้รถรุ่นไหน
ใช่นะคะ แล้วดูโอ้โหสภาพแม็กไลเนอร์อยู่ในสภาพสวยๆเลย ต้องบอกว่ารถของเรานะคะ แน่นอนมันอาจจะมีฝุ่นบ้างนะ แต่ให้เห็นความสภาพเรียวๆแบบนี้ลูกค้าขาไม่มีรอยบรรทุกหนักนะคะ ไม่มีแตก ไม่มีฉีก ไม่มีขาดเลยจริงๆ กับเจ้าคันนี้นะคะ ราคาค่าตัว เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าพี่สนใจนะ แคปหน้าจอแล้วแอดบ้านเขียวมานะคะ
นี่มันเขียวมันเขียว
นี่ เอ่อดูบ้านเขียวได้เลย
มันเขียวนะ
แอด เอส ซี เอส สี่ห้าหกนะจ๊ะ
ใช่แล้วคุณพี่ขารับรองรถสวย
สวยถูกใจแน่นอน
นี่ ถ้าลูกค้าอยากได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หน้าหมูป่าแต่ว่าเป็นเกียร์ออโต้เราพอมีให้ลูกค้าไหม
มีสิเราต้องมีของเราต้องมีอยู่แล้วนะคะ
นี่ ไปดูคันต่อไปกันเลยลูกค้าขา
นี่มาดูคันนี้คุณพี่คันนี้สีขาวเมื่อกี้ดูเกียร์ธรรมดาสีดำไปแล้วอันนี้สีขาวสีขาวคันนี้นะคะได้เกียร์ออโต้เดี๋ยวให้ดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะคะเดี๋ยวให้น้องแนทพาไปที่ด้านหน้าน้องแนทเดินระวังนะคะอย่าไปชนต้นเสาเขานะนี่นะคันนี้คุณพี่หน้าหมูป่าเมื่อกี้ดูหน้ารีโวดีไปแล้วนี่หน้าหมูป่าคันนี้หน้าหล่อมากนะคะได้เป็นตัวมิดเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้น้องได้เป็นเกียร์ออโต้นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีให้นะคะไฟตัดหมอกมีตัวนี้จะเป็นตัวปีสองพันยี่สิบนะพี่นะยังยังไม่ได้เซ็นเซอร์นะคะอันนี้ยังไม่ได้เซ็นเซอร์เนาะแต่คันนี้อยากจะบอกว่าสภาพก็คือโดยรวมคือสวยมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวรถหรือห้องเครื่องหรือภายในนะคะคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงเจ้าของดูแลดีมากมาเดี๋ยวพาคุณ
อ่ะ ใช่ ได้เลย
ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวจัดให้เลย
คุณเสือปุ้ยกุ๊กกุ๊กบอกว่าคันนี้ผมไปดูมาสวยมากครับนี่
นี่นะคะ
พี่เสือปุ้ยที่จะซื้อเงินสดใช่ไหม
ใช่พี่เสือปุ้ยเขาบอกมามาสด้าสี่ประตูมีไหมมาสด้าสี่ประตูไม่มีรถเลย
เป็นนาวาร่าแทนได้ไหม
ขออภัย ใช่มีนาวาร่าแดงนะ
ใช่ เป็นแบรนด์รอง
นาวาร่าสี่ประตู
เป็นแบรนด์รองอื่นๆแทนได้ไหมคุณพี่นะคะ อ่ะดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่ากับเจ้าคันนี้นะคะ คันนี้จะบอกว่าเป็นรถนะคะ ลูกค้านะเอามาเทิร์นนะคะ
อ่า
รถลูกค้านะคะ มาเทิร์นสภาพสวยๆแบบนี้เลยคุณพี่ขาดูน็อตแต่ละตัวนี่ไม่มีขยับเลยนะคะ นี่ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ลูกใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ดูน็อตฝากระโปรง ไม่มีการถอดไม่มีการขยับเลยนะเอาไปแล้วไปแล้ว
กองกองกอง
นะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อน
ว่าแบบนึงแบบนึง
โอ้โห ดูสภาพสวยๆเลยคุณพี่
อืม
นี่
คอหักไปแล้ว
นี่เห็นไหมดูเม็ดอาร์ตต่างๆ เห็นไหมโลโก้นี่ปักนูนเอ้ยโลโก้นะปั๊มนูน
โตต้า
นี่ แบบนี้ยังอยู่ให้ครบเลยคุณพี่นะคะไฟได้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้วย
อืม
ราคาเบาๆด้วย และได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย
เกียร์ออโต้ด้วย
หน้าหมูป่าคันนี้นะคะ พี่ยงนุชจัดราคาโปรให้ลูกค้าได้เท่าไหร่บ้างเนี่ยคันนี้
เอาไปเท่าไหร่ดี
อ่ะ
ปกติ ปกติอยู่หกเก้าเก้าวันนี้เฮียไม่อยู่
อ่ะ จัดโปรไปเลย
เฮียไม่อยู่ เอาไปหกแสนสี่หมื่นห้าพันบาทคุณพี่
โอ้โห
พิเศษเลย
หกสี่ห้า
จากหกเก้าเก้า
ใช่
เหลือหกแสนสี่หมื่นห้าพันบาท ของแถมอะไรบ้างคันนี้
ของแถมเอาเลย ค่าจากค่าโอนฟรีนะพี่นะค่าดำเนินการฟรี
อ่ะ นี่ขอ
ภาษีพรบฟรี
ไอดีอีกที
อาได้นี่ ไอ ดีพี่
อ่ะ
ด้านนี้นะคุณพี่นะอ่าเดี๋ยวถือค้างไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคุณพี่นะ
โอ้โห
เดี๋ยวเมื่อยนะคะ
at เอส ซี เอส สี่ห้าหกแล้วคุณพี่ทักเข้ามาเลยนะ คุณพี่ได้แล้วคุณพี่กดหนึ่งให้น้องด้วยนะ
ใช่นะพี่ขา
ให้ชีวิตคือการเดินทางนะคะ
ตอนนี้เรากำลังทดสอบระบบเอ่อสองออนไลน์ เอ้ยอะไรนะไลฟ์สดสองช่องทาง มีความยากลำบากนิดนึงนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อย
ใช่
แล้วคุณพี่นะ
ๆร็อก รีโวร็อกโคสี่ประตูออโต้ยกสูง โอ้พอดีเลย เดี๋ยวจัดจากเจ้าคันนี้เสร็จ เดี๋ยวไปร็อกโคให้เลยคุณพี่ขาออโต้ด้วยใช่ไหม
จะดำหรือจะขาวบอกมาได้นะคุณพี่นะ
ใช่นะคะป่ะ เดี๋ยวพาลูกค้าไปดูกัน
จบเร็วจัง
เอาพาดูด้านในคันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพาไปดูล็อกโคกันต่ออ่ะ
อืม โอเคพี่พี่เดินตามฝันการเดินทางทักมา
เออ
มาดูข้างในคันนี้นะคะ คันนี้ได้ปี ยี่สิบ นะพี่ ภายในก็คือสวยไม่แพ้กับคันปีเมื่อกี้เลย
อืม
นะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ แอร์ แอร์ แอร์มือหมุนเหมือนกัน แอร์ฉ่ำเหมือนเดิมนะคะ จอเหมือนเดิม เกียร์เหมือนเดิม พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัย multifunction ก็คือแบบว่าเหมือนเดิมหมดเลย ต่างกันที่เบาะนะ คันนี้ได้เกรดตัวมิดนะคะ รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลขไมล์สูงนิดนึงนะคะ แต่ว่ารับประกันว่าเครื่องเกียร์ยังใช้งานได้ปกติมาเลยพี่มันทนมากนะคะ ตัวนี้
มากนะจ๊ะ
เครื่องเครื่องเกียร์กล่องตัวเดียวกับ Fortuner เลยพี่ไม่ต้องห่วงวิ่งไปเป็นล้านกิโลมันยังวิ่งได้พี่
ต้องนะจ๊ะ
ใช่ คันนี้แบบถึกทนจริงๆนะคะสำหรับ Toyota Revo รับประกันได้ว่ารถสวยตรงปกแน่นอนไม่มีปัญหาแน่นอนนะพี่นะ รถหวาน คุณเสือปุ้ยบอกว่ารถหวานไหมครับ
ออกเค็มๆนิดนึงค่ะ
อ๋อ จะปะแล่มปะแล่มนิดนึงพี่มันเย็นแล้ว
ไปแลมไปแลมนิดนึงนะคะ
มีพี่ชัยถามว่ามีเก๋งผ่อนเบาๆสี่พันไม่เกินสี่พันไหม
แอดบ้านเขียวมาได้เลยคุณพี่
พี่ชัย
ทักมาเลย
นี่ทักมาบ้านเขียวเดี๋ยว
อ่ะ
พี่ชัยทักมาตรงนี้มีให้เลือกประมาณสองร้อยกว่าคัน
เดี๋ยว โอ้ยเยอะมากนะคะรถ
at S C S สี่ห้าหกนะคุณพี่นะ
แอดมาเลยนะคะ
อ่า พี่ชัยแคปหน้าจอไว้เลยอ่ะคุณพี่น้องจะถือประมาณสิบห้านาทีนะคุณพี่นะ
<laughs>
แค่แคปไอดีก็คือหมดเวลาแล้ว
อ่าคุณพี่แคปไว้นะคุณพี่ทักมาได้นะ แอท เอส เอส สี่ห้าหกนะจ๊ะ
นี่
นี่นะคะ
ทักมานะคะ ทักมาได้เลยนะพี่นะ
อ่ะ ให้ดูได้ฝั่งผู้โดยสารแถวสองบ้าง ดูเบาะผ้าอยู่ในสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคุณพี่นะ โอ้โห บอกเลยว่าไม่ได้ผ่านการนั่งบ่อยๆเลยนะคะ เบาะผ้าอยู่ในสภาพสวยนะคะ ฟองน้ำต่างๆนะคะ
อืม
ไม่มีสวิงตัวด้วยนะคะ ไม่มียุบด้วย อ่ะนะ กับเจ้าคันนี้บอกเลย ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะพี่นะ แอดบ้านเขียวมาคุณพี่ นี่
พี่ชัยถามว่า
ด้านหลัง เออ
พาเบิ่งได้บ่ครับ รถรถเก๋งรถเก๋งผ่อนน้อยๆพี่เอาสักสี่พันได้ไหมหนูมีอเมร่า
มีอเมร่า
เออ
แล้วก็ห้าพันหน่อยๆ เอาเป็นสวิฟไป
นู่นคันนู้นคนนั้นนะเออสวิตช์ไปนะพี่นะ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูคันอื่นๆกันต่อนะคะ มีพี่ท่านเนื้อขอล็อกโคมาสี่ประตู
โอ้
อ๋อไปล็อกโคก่อน
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่พี่ชัยใช่ไหม
พี่ชาย
เดี๋ยวต่อจากล็อกโค เดี๋ยวน้องพาไปดูสี่ประตู เอาสวิฟต์แล้วกันใกล้ๆ
รถเก๋ง
อ่ะรถเก๋งเหรอ เออ โอเคโอเค
เอาไปดูล็อกโคก่อน เอาสีอะไรดีคะคุณพี่ สีขาวแล้วกันอยู่ใกล้สุด
อ่านี่
งั้นเดี๋ยวล็อกโคสีขาวหน่อย
จัดราคาโปรพิเศษให้เลยกับเจ้าสีขาวคันนี้นะคุณพี่นะ
นะคะ
แม่ได้ตัวรถ
จะให้ ปูเป้จัดราคาเพราะว่าวันนี้เฮียไม่อยู่
อ่ะ
เฮียไม่อยู่เราขายได้
ตัวรถ เป็นสีขาวมุก
สีขาวมุก
รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้เป็นโฉมหน้าล่าสุดมาเรียบร้อย นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีมาให้พร้อม เนาะพี่เนาะ แต่คันนี้จะได้เป็นความออปชั่นมีเรดาร์มาให้แล้วนะ
มีเรดาร์มา
ใช่นะ ตรงนี้ไปมองมันนะพี่นะ
อันนี้ไม่เกี่ยว
เรดาร์
อ่า อันนี้ขี้นกช่างมันนะพี่นะ
คุณเป้เอามือป้ายขี้นกเดี๋ยวก็ป้ายปากเหมือนเดิมนะคะ
นี่ นะคะ เรดาร์มีมาให้เรียบร้อย แต่ว่ายังไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา
อืม
คันนี้เขายังเป็นปี สองพันยี่สิบ อยู่
สองพันยี่สิบ
เนาะพี่เนาะแต่ว่าออปชันนะคะ ต่างไม่ต่างกันเลย ระบบเซ็นเซอร์เขามีมาให้เรียบร้อย อ่า ไฟตัดหมอกก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย
ตัดหมอกมีมาครบเลย
ถูกต้องเลย อ้าว เพิ่งเห็นคันนี้เปลี่ยนยางใหม่ไปให้ด้วย สี่เส้นที่รักคะ โอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ใครหาร็อกโคนะคะ เดี๋ยวจัดโปรไปให้จาก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้นะ เอาไปคุณพี่ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทพอ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท คันนี้นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้
ล็อกโคได้
ได้เป็นเบาะหนัง
เจ็ดแสนสองได้หน้านี้โฉมนี้ถือว่าคุ้มมาก
เออ ถูกต้องได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าได้ เกียร์ออโต้ ปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาให้นะพี่นะ
อืม
ได้เป็นแอร์ดิจิตอลด้วย
ไอดิจิตอล
หน้าจอทัชสกรีน
ทัชสกรีนต่างหาก
ต่อเว็บลิงก์โตโยต้าได้ Google
อืม แอป แอปเปิล
Apple Android อุ้ยออต่อได้เยอะแยะไปหมดเลยคุณพี่คะ
มังคุดได้ไหมคะ
ฮะ
มังคุด
อร่อยนะสิ นะพี่นะ แอร์แบ็กนะคะ ทำงานได้ปกติเลย พวงมาลัย multifunction นะคะ อ่า มีระบบนะคะ
Push start
push start ด้วย โอ้โห คันนี้นี่ ไม่อยากจะโชว์ เดี๋ยวโชว์ป้ายฟ้าๆนี้ก่อน
อันไหนไหนคือป้ายอะไรคะ
นี่ คันนี้คุณพี่ขา
อืม
อันนี้เราเอาเข้าศูนย์เช็คระยะให้เรียบร้อยหมดแล้ว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศ
อันนี้เราใช่ไหม
เราเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้เรียบร้อยหมด
อ่า
นี่คุณพี่รับประกันไว้ใจเลขไมล์แท้แน่นอนไม่งั้นไม่กล้าเอาเข้าศูนย์ให้นะพี่นะ
ถูกต้องนะคะ
ไปดูแถวๆด้านหลังโลบาบ้าง
ไปดูโรงพยาบาลหน่อย
แถวแถว มีฟอร์ดปีสิบแปดไหมคะ มีคอมเมนต์มา
ฮะ
ฟอร์ดฟอร์ดปีสิบแปดแบบนี้อ๋อเรามีปีสิบเจ็ดหนูมีปีสิบเจ็ดพี่เป็น cab
อ๋อเขาไม่ได้เรียก
เป็น cab ตัวเตี้ยสีขาวปีสิบเจ็ดส่งอยู่ประมาณห้าพันนะคะ ราคาดีด้วยนะคะอ่ะอันนี้เป็นเป็น Rocco นะ Rocco ขาวนะคะ อันนี้ Rocco ขาวปียี่สิบนะพี่นะคันนี้ได้เรดาร์ด้านหน้านะคะ ได้เซ็นเซอร์ด้านหลัง เซ็นเซอร์มีให้นะคะ แล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วย
แหม กล้องนี่มันเลียวเหลือเกินเนาะ
ใช่ เราต้องเติมปากนะ
อันนี้เราได้เบาะแถวสามมาด้วยเหรอคะ
อันนี้ไม่ใช่
บอกแถวสาม
อันนี้เป็นเบาะของคันอื่น รถเพิ่งมาใหม่ๆเลย สดๆร้อนๆเลย
โอ้สภาพเนี้ยบๆเลยนะ
ใช่
ใช่ ใหม่กริบ
แม่
อันนี้ออกสีแบบมุกๆใช่ไหม
เป็นขาวมุกใช่เลยจ้ะลูกค้า
นวลใช่ไหมคะหรือว่า
ราคาค่าตัวคันนี้ขออีกรอบหนึ่ง จาก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หญิงนุชให้ไป เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
ไม่ใช่หญิงหนูคนเดียวนะคะ นี่ทุกคนเป็นพยานนะคะ
<laughs>
เฮียไม่อยู่รถกระหน่ำไปเลยคุณพี่
ใช่เฮียไม่อยู่นะคะ
อ่ะนะ
ขายได้
คุณพี่หารถเก๋งสี่พันคันนี้ได้ไหม
เอออันนี้ได้เดี๋ยวพาไปชมพี่
อ่ะ อันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะ อาจจะดูแบบเรียวๆนิดนึง ยังไม่ได้ทำความสะอาด แต่รถสวยเลยนะ ภายในเลี่ยมเลย อ่า เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูนะคะ สวัสดีครับ ขอชมอีซูซุสี่ประตูปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่หน่อยครับ คุณเอ็ม คุณเอ็มก็ถามมา
ได้พี่เอ็มสักครู่นะไททันปีสิบเจ็ดสิบเก้ามีไหม
มีไหมอ่ะ มีปียี่สิบสองวะ
ใช่เรามีปีใหม่แล้วพี่เอาปีใหม่เลยได้สี่ประตูด้วย
ใช่ ใช่
ส่งอยู่ประมาณแปด เจ็ดแปดพันเองค่างวดเบาด้วย
ใช่ค่ะคุณพี่
นะ
อ่ะนะพี่นะ เดี๋ยวมาต่อ คันนี้รถเก๋งผ่อนเบาๆ นี่ภายในเป็นยังไงไม่รู้
นี่
เอาคุณพี่ยังอยู่ไหม
คันนี้เก่งผ่อนถูกมากอันนี้น่าอยู่ประมาณสัก
เดือนละแปดร้อย
แปด แปดแปดสิบหกปีนี่คันนี้อุ้ยคันนี้สวยนะคะคันนี้เก่งเพิ่งเข้าพี่ลูกค้ามา turn ไปเอามา turn สีส้ม เอามา turn ไททันแอดลีตัวท็อปนะคะก็คือเป็น เป็น เอฟ ซี มิตซูแหละก็เลยมา turn มิตซูไปนะคันนี้นะ
แต่เขาบอกว่าคันนี้เขาเพิ่งเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่มาเอง โอ้ยยางปลายปีสองพันยี่สิบสี่
ใช่ ยางนี่คือดอกยังอยู่พี่ยางใหม่ของจริงดอกยางยังอยู่
ใช่นะคะ เป็นยางเป็นแล้วก็แม็กก็เป็นแม็กใหม่ด้วยนะ แม็กขอบเอ่อสิบห้า เป็นลายใบพัดสวยๆเลย
แล้วยางขอบอะไรคะ
ยางเหรอ แม่หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า ใช่
หนึ่งเก้าห้าทับห้าแล้วขอบไปเลยครับ
ขอบสิบห้า
ขอบสิบห้านะคะแม็กยางขอบสิบห้านะพี่นะ
ใช่นะคะ คันนี้นะคะลูกค้าขาอาจจะดูแบบว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้รถเดิมๆนี่ พี่ต้องดูรถตอนนี้แหละคุณพี่ขารถที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนี่แหละ พี่จะได้เห็นของจริงเลยว่า
ใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้พวงมาลัยยังสะอาดกริบ
ใช่ลูกค้าเพิ่งเอามาเทิร์นวันนี้เอง
ดอกมะลิยังอยู่
กินดอกมะลิ
หอมเลยนะ อืม
มาแล้ว
อันเนี้ยช้า
ต้องมาแล้ว
อันนั้นติดยัง
อ้าวคราวนี้มาแล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ม่วงแล้วแป๊บนึง
ม่วงจอม่วงอ่ะกลับมาแล้ว
อ่ามาแล้ว สวัสดีวันนี้มาแบบกระเป๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอุ้ย กระบะแคปอีคอโต้
อ่ะ
ค้างจริงๆพี่เขาบอกค้าง
หายยังคุณพี่คะหายค้างยัง
แท็กออโต้เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเราหลบรถก่อนเดี๋ยวหลบรถก่อน
วันนี้ก็ใกล้จะห้าโมงแล้วเนาะก็ใกล้จะเลิกงานของทุกคนแล้วก็เลยต้องมีการเคลียร์รถนิดนึงเพื่อจอด
อ่า เราไลฟ์กันถึงตีสามนะคุณพี่นะ ไปเลย
สู้ชีวิตมาก
เกียร์ออโต้ ผ่อนเริ่มต้นประมาณแปดพันกว่าบาท
ได้จัดไปเอาคันนี้เลยที่ตัวสูงด้วย
อ่ะ
ตัวสูงสีบอลเงินและสวยมากเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคันนี้นะ
ใช่แล้ว
ได้รถปีสองพันสิบเก้านะคะ
ใช่แล้ว
อืม
สิบไม่แสนเดียวแล้วราคาดีมากแล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วย
อ่ะ ถูกต้อง
สวยปิ๊งแบบ no filter
ใช่ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินสีเงาเงาแบบนี้เลยนะพี่นะโอ้โหตัวรถสีแบบนี้ใช้งานโอ้โหบอกเลยเลอะก็ยาก
เลือกก็ยาก
อ่ะไม่ไม่ค่อยทำความสะอาดก็สามารถสวยๆแบบนี้ได้เลย
ฟัง
เนาะ
ฟังแล้วแปลกๆนะไม่ค่อยทำความสะอาดเออ
ก็หมายถึงว่าคนที่แบบว่าไม่มีเวลาทำความสะอาด
พรุ่งนี้เดี๋ยว
รถก็ยังสวยเงาแบบนี้เพราะว่ามันเป็นสีบรอนซ์เงิน
จะสลับ
นี่นะคะตาไฟคันนี้เป็นไฟฮาโลเจนเนาะ
ไฟฮาโลเจล
รู้สึกว่าคันนี้จะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Prerunner ปีอะไรนะคุณหญิง
ปีสองพันสิบเก้านะคะ
ปีสองพันสิบเก้า
ถ้าแบบว่าไม่อยากได้ไฟหน้าเนี้ยอยากได้ไฟหน้าแบบข้างหลังอ่ะมีไหม
อ่า คันนี้เหรอ
ไฟหน้าแบบข้างหลัง
เอาอย่างนี้
อ่า
เอาคันนี้มาละ
ไม่ได้เรามีเรามีของเรามี
เอามี อ๋อเรามีอีกเออ
ใช่
E plus
เรามี E plus นะพี่นะที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ
เออ ใช่
นี่เรามีตัวท็อปเราก็มีนะพี่นะตัวไฟหน้าธรรมดาเราก็มีนะคะ ราคาดีเหมือนกันสวยเหมือนกันทั้งคู่เลยนะ
ถูกต้องและได้
ต่างกันแค่ไฟหน้านิดหน่อย
ใช่ใช่
ใช่แล้ว
แต่ถ้าใครอยากได้ราคาเบาๆก็ต้องจัดเจ้าคันนี้อยู่ที่ แปดพัน กว่าบาท
อืม
แต่เรามีโฉมหน้า
สมหน้า
เอ่อหน้าหมูป่า
หรือป้า
เป็นเกียร์ออโต้รู้สึกจะมีสีดำคันหนึ่ง
สีดำอุ้ยสีดำสีแรเลยปะเนี่ย
ใช่
ใช่
ปะเดี๋ยวลองพาไปดูก่อนดีกว่า
มีสีดำไม่พอสีขาวก็มีพี่
สีขาวก็มี
คุณพี่บอกเลยพี่มาที่นี่นะครบจบในที่นี่ที่เดียวเลยนะคะเดินได้ทั้งวันดูได้ทั้งวันเลยมีหลากหลายให้ลูกค้าเลือก
ใช่ พรุ่งนี้ยังทันนะคุณพี่นะ มาเช้ารับรถบ่ายได้เลยนะคุณพี่นะ
จัดไปนะคะกับเจ้าคันนี้ต่อเลยนะคะหน้าหมูป่าคันนี้นะคะ
อ่า
เฮ้ยนี่ไงไฟหน้าตัวนี้แล้ว
นาน
นี่ใครถามหาใครตามหาอยู่
ไปนะตัวใหม่
นะคะ ใช่ได้เป็นโฉมหน้าใหม่ล่าสุดเลย
อืม
หน้าหมูป่าคันนี้นะตัวหมูเอ่อจมูกของเขาเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวรถสีดำเงาๆแบบนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยด้วย
โปรเจคเตอร์
ใช่แต่ว่ารุ่นนี้จะยังไม่ได้เอาไฟตัดหมอกมานะ
ถ้าอยากได้ติดตั้งเพิ่มได้ไหม
เดี๋ยวจัดให้
นี่
อ่านะคะมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่ากับเจ้าคันนี้นะพี่นะ
มา
ได้เป็นอ่าแม็กตัว Entry มา
Mac Entry
ใช่นะคะโอ้โหดอกยางแน่นๆเลยนะลูกค้านะยางโยโกมา
ว้ายยางยางยี่ห้อเลยใช่ไหมคะ
ยางยี่ห้อเลยนะคะด้านในเห็นไหมเป็นเกียร์ออโต้ใครตามหาใครถามหามานะคะคันนี้ได้เป็นเกรด Entry มารถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะลูกค้าค่ะ
ปีสองพันยี่สิบสอง
ดูเลขไมล์ใกล้ๆ
สี่หมื่นเจ็ดพันกิโลเท่านั้น
ถูกต้องนะคะ
คันนี้มีประกันศูนย์ไหมคุณเป้คะ
โอ้มีแน่นอนค่ะลูกค้าท่านหนึ่งก็ถามว่า
อืม
พนักงานปะอิสระออกได้ไหม
อิสระแบบไหนคะคุณพี่คะ
เขาบอกว่าประประปะอะไรอ่ะ
ประจำอิสระเหรอคุณพี่
อ๋อหรือประมาณนี้ใช่ไหมนี่ไม่เป็นไรอ่ะอย่างนี้คุณพี่แคปหน้าจอแล้วพี่แอดบ้านเขียวมา
อืม
บ้านเขียวใช่ไหมบ้านเขียวอ่ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวหนูดูรายละเอียดให้นี่เลยนะคุณพี่นะอืมพิมพ์แอดมา S C S สี่ห้าหกนี่เลยบ้านเขียวของเราคุณพี่ขานะคะ
แอดมาเลย
ค้นหาด้วยไอ
ว้าย
ดี พิมพ์แอดนำหน้าก่อนแล้วตามด้วย
อ่า
S C S สี่ห้าหกได้เลยคุณพี่
สี่ห้าหก ใช่แล้ว
นี่นะคะแคปหน้าจอมาไว้แล้วก็แอดบ้านเขียวมาได้เลยนะคะพี่จะได้รายละเอียดเพิ่มเติมพนักเอ่อพนักงานอิสระออกได้ไหมเดี๋ยวหนูแนะนำให้ว่าต้องทำอย่างไรออกได้หรือไม่ได้หรือต้องใช้เงินดาวน์ไหมหรือถ้าอยากดาวเท่านี้นะคะ
นี่
ค่างวดเท่าไหร่พี่ทักมาได้เลย หนูตอบคำถามให้พี่ได้ทุกคำถามเลย
อ่าตอบไปทุกคำถาม
อ่ะ
ตอบไปทุกคำตอบแล้วคุณพี่นะ
ถูกต้องนะคะ น้องแนทฝากร้านนิดนึง
อ่าเต็นท์ของเราเปิดทำการทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ยันวันอาทิตย์เลยคุณพี่คะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้ายันห้าโมงเย็นคุณพี่ ใครอยากมาดูรถนะคะ ก็มาดูได้ที่เต็นท์นะที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราแต่ถ้าใครมาไม่ถูกคุณพี่นะ ทัก ไอ ดี มา at s